มีแค่นั้น
เร็วจังอะ
เดี๋ยวบูทให้ครับ เอาพรชีวันเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
พรชีวันเมื่อยไหม
ไม่เมื่อย
3 4
เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเมื่อยเราไม่เมื่อยเราเชียร์เราเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อย
นะครับ
อะไรนะคะ
อันนี้ไม่ใช่เพลงเชียร์เหรอครับ
ตามสแตน
ตามสแตนใช่
ใช่ครับ
จริงเหรอคะ
จริงเหรอครับ
เป็นยังไงคะ
จริงเราเตรียมตัวกันมาร่วมเดือนเนอะ
ใช่
ถูกต้องค่ะ จริงๆ ตั้งแต่เกิดมานี่คือวางแผน
วางแผนไว้เลย
วันนี้จะมีวันนี้เกิดขึ้นแน่นอนเราวางแผนมาเรียบร้อย
นี่คือ เดือนก่อนผมส่งพี่ก้าวไปว่ายน้ำที่อิสราเอล
ว้าว
ไม่ได้เป็นทะเลทรายเหรอ
เมื่ออาทิตย์ก่อนไปอาบูดาบีนี่
ว่ายยังไงว่ายอย่างนี้หรือว่าว่ายยังไง
สวัสดีครับ
ขอโทษแทนลูกทีมผมด้วยนะครับ
กีฬาประเภทไหนกันทีมนี้
กินวิบากครับพวกเราทุกคนถนัดมากกินวิบาก
ใช่ถนัดกินหมดเลยค่ะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ
ใช่ครับ
พระเอกกินลำบากอยู่นะ
ลำบากครับจัดฟันอยู่
สาวๆพร้อมแค่ไหนกับ
โอ้เต็มที่เอาตรงๆนะคะ ว่าสาวๆตรงเนี้ยไม่พอหนุ่มตรงนี้เยอะมากมีกี่คนคะเนี่ยกำยำมากอย่าว่าเลย อย่างเราก็กำยำเหมือนกัน
เรียกว่าจริงๆวันนี้ไม่ได้มาเป็นสาวๆ มาเป็นน้องชายของ
เป็นน้องชายของพี่ๆครับใช่ครับ
เตะบอลค่ะ
หนุ่มๆล่ะฟิตร่างกายมาเพื่อเอาชนะยังไงบ้าง
ก็พี่ก้าวชวนไปเวทอยู่เรื่อยๆครับเนืองๆกัน6 คน
แต่อยู่เรื่อยๆนี่คือเดือนละครั้ง
เน้นเข้าร่วมไหนพี่
แต่ไม่
เข้ารอบ ห้องน้ำอยู่ทางไหนครับ
ข้าวอยู่
ห้องน้ำ
ถอดเสื้อได้ไหม
ไม่ดีกว่า
ไปถอดในเกมได้ไหมคะ
วันนี้คือมาเอาความชนะอย่างเดียวเลยว่าวันนี้
เราพูดกันแค่นี้ครับว่าเมื่อวานเราซ้อมกันนะครับเราเล่นเกือบทุกเกมสีฟ้าที่หนึ่งตลอดครับ
นี่หนูสะกดเขาว่าแพ้ไม่เป็นเลยอ่ะ
เมื่อวานที่เราซ้อมกันเราตึงกันมากเลยนะ
อะไร
เส้นตึงไปหมดปวดขา
เมื่อยมากเลยค่ะ
เรามาเอาชนะหรือมาเอามีมทีมในวันนี้
เราเอาสนุกเนาะ
เอามี
เราสนุกครับใช่ครับ
มีการ shot feel เกิดขึ้น
คืออย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเป็นที่หนึ่งในดวงใจเธอผมหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าพวกเราจะเป็นที่หนึ่งในดวงใจคุณครับ
ใช่ค่ะ จุ๊บๆค่ะ
เรื่องสุดท้ายแต่เรา
Energy เต็มร้อยค่ะ
ใช่ค่ะ
มาก่อนมาหลังไม่สำคัญ แต่มาพร้อมๆกันนี่คือสิ่งที่สำคัญกว่า
เขานัด7 โมงมากี่โมงคะ
เรามา10 โมงครับ
ตรงเวลา
อะไรนะครับ
เหมือนทีมไหนไหม
ต้องกลัวด้วยเหรอครับต้องกลัวด้วยเหรอ
ตอนนี้แอบหวั่นละออจันทร์
อ้าว
ทำไมคะ
ทำไมคะ
ละออจันทร์เขาบึกบึนมากเลยครับตอนนี้ เขาบึกบึนมาก
เขามีแขกรับเชิญพิเศษ
ใช่
บึกบึน
ใช่ใช่ได้ข่าวว่าจะมีแบบว่ากีฬาที่ใช้แรงกันด้วย
ใช่ครับ
ใช่เราต้องหวั่นนิดนึง
เราใช้คำนี้ดีกว่าพี่ก้าว
มันสมองอยู่นะ
พี่ออฟพี่ออฟยังไงพี่ออฟ
พี่ออฟ
มันสมองทีม
มาสมองทีมเดี๋ยวผมวางแผนให้เอง
ยังไง
เราชนะแน่นอน
ยังไงยังไม่รู้
ตอนซ้อมที่คุณไม่ได้วางแผนที่เราใช้ feeling แต่ตอนนี้
เราใช้แผน B แผน B ก่อนแผน A
ใช่แผน A มาที่หลัง เราเริ่ม B ก่อนเลยถ้า B ไม่ได้ก็ค่อยตามไป C
ครับ
ไปเรื่อย
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พร้อมไหมฮะ
ครับครับเหนื่อยเราไม่เหนื่อย
เมื่อยแล้วก็ไม่เมื่อย
เดี๋ยวก่อน
ไม่มีอะไรมากครับสีเหลืองครับ
คนเดียวเหรอคะ โอ้ยเหงาหน่อยนะ
พอดีเราไปเป็นสีอะครับ
เราเป็นทีมเดี๋ยวเจอกันนะคะ
เจอกันนะคะ
ฝากด้วยครับ
สู้
ละครหน่อยของเรา
ฝากละคร
อีกไม่นานแล้วจะได้ดูกันเป็นเรื่องที่แฟนๆรอคอยนานที่สุด
ครับผมตอนนี้ก็ใจพิสุทธิ์ต่อ EP 9 แล้วฮะอีกไม่นานก็จะเป็นขวัญฤทัยแล้วก็
ไม่ใช่
เป็นดุจอัปสร
ขอโทษทีฮะเมื่อกี้ไม่เอาไม่เอา
อยากเล่นมุกอยากเล่นมุกค่ะ
อีกไม่นานก็จะเป็นดุจอัปสรแล้วก็พรชีวันแล้วนะครับผมก็ฝากละครของพวกเราด้วยฝากแฟนๆละครช่อง3ทุกคนเนี่ยเบามือกับพวกเราหน่อยนะครับผมก็เอ็นดูพวกเราด้วย
ใช่เห็นก็บอกว่าหวาน
หวานเจี๊ยบ
หวานผมไหมคะ
คือเราไม่ได้หวานกันที่แค่ไทยแลนด์นะครับแต่เราขนกันไม่หวานที่สวิตเซอร์แลนด์
หวานบนยอดเขาค่ะ
แต่ว่าบางซีนเราก็ไปที่ปลั๊กไฟปลั๊กไฟบาง
ปลั๊กช่อง
ปลั๊กช่อง
คือเรียกว่าแบบรอนานแต่คุ้มค่าแน่นอน
แน่นอนค่ะ
ครับผมคุ้มค่าแน่นอนครับ
มีอะไรอยาก spoil ก่อนไหม โอ้ยก็
วิวไหมวิว
วิวสวย
วิวสวย
สวยบทดีนักแสดงน่ารักทุกคน
ใช่ครับ
เคมีพวกเราลงตัวหมดโหไม่ดูไม่ได้แล้วค่ะ
นี่นักแสดงนี้ดีมากไอ้หลงไก่ขาวอ่ะ
คือยังไง
ไอ้หลงไก่ขาวน้องหมาที่สวิตเซอร์แลนด์อ่ะ
อ๋อ
เรียกว่าทุกตัวละครไม่ว่าจะหลักเสริมดีหมดเลย
ดีหมดค่ะ
ต้นไม้ก็ดี
ใช่
ทุกอย่างดีไปหมด
ลมที่พัดก็ดี
ยกเว้น
คนดูที่ต้องมาดูให้เห็นว่ามันดีจริงๆ
ใช่เอาไปว่าอย่างนี้ครับคือหลายๆคนรู้สึกว่าอยากรู้ว่าสวิตเซอร์แลนด์สวยแค่ไหนภาคที่แล้วนะครับเราพาไปดูที่หนึ่งภาคนี้เราจะพาคุณไปดูที่ใหม่ๆได้ไปท่องเที่ยวเราใหม่ๆคุณจะไม่ได้เห็นแค่ความสนุกของคู่พระนางเขาแต่คุณจะได้เห็นความสวยงามของสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ความน่ารักขี้อ้อนของคู่พระนางเขาด้วย
และยิ่งแบบว่าถ้าใครใช้คำว่ามีทั้งคนที่อ่านหนังสือมาก็ยังไม่ได้อ่านหนังสือบอกเลยว่าได้รับความครบเครื่องมาเหมือนกันเลย
ถูกต้อง
พูดเหมือนเป็นร้านอาหารเลยค่ะ
จริงๆความน่ารักไม่ได้อยู่แค่คู่พระนางหรือคู่รองแต่ว่านักแสดงทุกคนมีเสน่ห์ในตัวละครหมดแล้วก็มีเรื่องราวมีเนื้อหาที่พอดูแล้วทุกคนจะได้อมยิ้มตามกันแน่นอน
ระวังอย่างเดียวค่ะระวังหลงเสน่ห์พรชีวันค่ะ
เรียกว่าครบรส
ค่ะ
ละครเรา
ใช่ครับ
จะเห็นพีพีพูด keyword ค่ะในละครชีวันจะถาม
โอ้ย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ตอบนะ
ได้ครับได้
5 4 3 2 action
ชีวันจะถาม คุณสรุปก็แค่ตอบ คุณชอบอยู่กับคนแบบไหนคะ A พูดน้อยกว่าเรา B พูดมากมากกว่าเรา
พูดมากกว่า
อุ้ยพูดพร้อมกันด้วยอ่ะ
แค่นี้พอแค่นี้พอ
ประมาณนี้ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวชีวาต้องพูดแล้วค่ะ
ใช่
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับฝากเชียร์พวกเราด้วยครับวันนี้
ขอบคุณนะครับ
ได้ข่าวว่าอยู่รอสัมภาษณ์จนถึงเลิกเลยใช่ไหมฮะ
ให้ร้องเพลงเหรอ
เอาไม่
ไม่ทุกคนใส่หน้ากันหมดเลย
ไม่มีใครพย